สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูแบบฝึกหัดนะครับที่ สี่จุดสาม นะครับที่เราต้องทำกันนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านพลโกนะครับราชอนุสรณ์นะครับนะวันนี้ครูก็มา ให้นักเรียน เรียนในช่อง YouTube นะครับของครูเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า เรามาดูนะครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เราจะต้องดูว่าเขาให้หาอะไรนะครับวันนี้นะครับไข่ไก่สี่ฟองราคาสิบหกบาทซื้อไข่ไก่ยี่สิบฟองต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ นี่เขาต้องการให้หาไข่ไก่แค่หนึ่งฟองนะครับ ให้หาไข่ไก่แค่หนึ่งฟองนะครับดังนั้น ดังนั้นนะครับเราก็ต้องเอาแค่ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับเป็นตัวตั้งนะครับในการหาไข่ไก่ทั้งหมดยี่สิบฟองนะครับเขาบอกว่าไข่ไก่สี่ฟองนะครับสี่ฟองตัวนี้นะครับราคานะครับสิบหกบาทนะครับสี่ฟองราคาสิบหกบาทถ้าสมมุติว่าไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับราคาจะเท่าไหร่นะครับดังนั้นเราก็ต้องเอาสิบหกเป็นตัวตั้งหารด้วยสี่เท่ากับสี่ สี่ตัวนี้ก็คือไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับเมื่อมีไข่ไก่ทั้งหมดยี่สิบฟองนะครับราคาก็คือยี่สิบคูณด้วยสี่ครับ สี่ก็คือไข่ไก่หนึ่งฟองก็จะได้ไข่ไก่ทั้งหมดยี่สิบฟอง ซื้อ มาในราคานี้ก็คือแปดสิบบาทนะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างนะครับนะเขาให้หาไข่ไก่แค่หนึ่งฟองก่อนนะครับแล้วหาไข่ไก่ ใบต่อไปนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูนะครับแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำกันนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ ดอกบัวสามกรัมราคาหกสิบบาทนะครับสามกรัมนะครับราคาหกสิบบาทถ้าซื้อดอกบัวสิบห้ากรัมนะครับต้องจ่ายเงินกี่บาทนะครับลักษณะเดียวกันครับเราต้องการแค่หนึ่งกรัม นะครับต้องการแค่หนึ่งกรัมดังนั้นดอกบัวสามกรัมราคาหกสิบบาทนะครับดอกบัวหนึ่งกรัมก็คือเอาหกสิบหารด้วยสามนะครับก็คือหนึ่งกรัม อ่าซื้อในราคายี่สิบบาทนะครับ แต่โจทย์ให้หาคือดอกบัวทั้งหมดสิบห้ากรัมนะครับสิบห้ากรัมนะครับ ดอกบัวสิบห้ากรัมราคาก็คือ อ่าหนึ่งกรัมราคายี่สิบก็เอายี่สิบตั้งนะครับคูณด้วยสิบห้านะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับสามร้อยบาทนะครับนะตัวนี้นะนักเรียนนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับนะเวลาเราคูณมีเทคนิคในการคูณนะครับอ่ามีเทคนิคยังไงอย่างเช่น อ่ายี่สิบคูณด้วยสิบห้านะครับ เรานะครับเอาสองคูณสิบห้าเลยนะครับแล้วใส่ศูนย์ทีหลังนะครับมันจะง่ายขึ้นนะครับอ่าเช่นยี่สิบนะครับ อ่าสิบห้าอ่าเขียนใหม่ดีกว่า อ่า ยี่สิบ นะครับเป็นตัวคูณเอาสิบห้าเป็นตัวตั้งคูณเลยนะครับอ่าใส่ศูนย์ก่อนนะครับสอง ห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับสอง หนึ่งเป็นสองทดหนึ่งเป็นสามดังนั้นคำตอบก็คือสามร้อยบาทนะครับนะข้อนี้นะในข้อที่หนึ่งนะครับในแบบฝึกหัด สี่จุดสาม นะครับ อ่าต่อไปนะครับเรามาดูแบบฝึกหัดที่ ข้อที่สองนะครับ ในแบบฝึกหัดข้อที่ สี่จุดสาม นะครับข้อที่สองนะครับ อ่าคราวนี้นะครับเป็นการซื้อผ้าม่านนะครับเขาบอกว่าผ้าม่าน สิบห้า เมตรนะครับอ่าผ้าม่านสิบห้าเมตรราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้าต้องการผ้าม่านสี่สิบห้าเมตรนะครับจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับเราทำเหมือนเดิมครับเราต้องการแค่ผ้าม่านหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรนะครับราคาเท่าไหร่ก่อนนะครับอ่า ผ้าม่านหนึ่งเมตรนะครับราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็ต้องหารด้วยสิบห้าเพราะเราต้องการแค่ผ้าม่านแค่หนึ่งเมตรนะครับ นะก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนะตัวนี้นะครับนะถ้าต้องการสี่สิบห้าเมตรคราวนี้สี่สิบห้าเมตรก็คือเอาสี่สิบห้าเป็นตัวตั้งนะครับคูณด้วยหนึ่งเมตรนะครับคูณด้วยหนึ่งเมตรก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับที่เราหามาเรียบร้อยแล้วนะครับนะสี่สิบห้าคูณด้วยคูณด้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบก็เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบ ห้าพันสี่ร้อย บาทถามว่าตัวคำตอบครูทำถูกไหมนะครับก็เอาร้อยนะครับยี่สิบเป็นตัวตั้งนะครับคูณด้วยสี่สิบห้านะครับ อ่า ห้าศูนย์เป็นศูนย์นะครับห้าสองเป็นสิบนะครับทดหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งเป็นห้าทดหนึ่งเป็นหกนะครับอ่าใส่ศูนย์หนึ่งตัวนะครับอยู่ในหลักสิบนะครับสี่ศูนย์เป็นศูนย์นะครับสี่สองเป็นแปดนะครับ อ่า สี่หนึ่งเป็นสี่นะครับอ่าบวกเข้ามานะครับ อ่าทดหนึ่งเป็นห้านะครับดังนั้นคำตอบก็คือ ห้าพันสี่ร้อย บาทถูกต้องนะครับ นะในข้อที่สองนะครับนะทำตามแบบนี้เลยนะครับนะถ้านักเรียน ทำได้นะครับก็ ทำความเข้าใจด้วยนะครับเกี่ยวกับ เรื่องที่เราสอนนะครับ นะเรื่องที่คุณครูสอนไปนะครับแต่ละข้อนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูข้อที่สามนะครับข้อที่สามในแบบฝึกหัด สี่จุดสาม นะครับ อ่าผ้าเช็ดหน้าห้าผืนราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ห้าผืนนะราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ สุภาซื้อผ้าเช็ดหน้าสามสิบผืนโอ้โหสามสิบผืนนะครับสุภาจ่ายเงินกี่บาทนะครับผ้าเช็ดหน้าห้าผืนราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะครับอ่าตัวนี้นะครับราคา เจ็ดสิบห้าบาทนะครับถ้าผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนนะครับราคาเท่าไหร่ก็คือเอาเจ็ดสิบห้าตั้งหารด้วยห้านะครับดังนั้นหนึ่งผืนเท่ากับสิบห้าบาทนะครับเราได้มาแล้ว นะครับ นะ คราวนี้เรามาซื้อสามสิบผืนนะครับผ้าเช็ดหน้าสามสิบผืนราคา สามสิบนะครับคูณด้วยสิบห้าที่เราหามาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนเท่ากับสิบห้าบาทนะครับ อ่าเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบสี่ร้อยห้าสิบบาทถามว่าคูณถูกไหมนะครับเราก็ใช้เทคนิคเดิมนะครับเทคนิคเดิมๆนะครับก็คือเอา สิบห้าเป็นตัวตั้งนะครับคูณด้วยสามสิบเพราะว่ามาลงท้ายด้วยศูนย์เราจะไม่ต้องมาบวกซ้ำสองรอบนะครับ อ่า ใส่ศูนย์เข้าไปเลยนะครับสาม ห้า สิบห้าใส่ห้าทด นะครับหนึ่ง สาม หนึ่งเป็นสามเป็นสี่ดังนั้นได้ครับได้แล้วนะครับ อ่าสี่ร้อยห้าสิบบาทแสดงว่าข้อนี้ถูกนะครับดังนั้นผ้าเช็ดหน้าสามสิบผืนนะครับราคาทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าผืนหนึ่งราคาสิบห้าบาทนะครับเมื่อคูณกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่สี่ในแบบฝึกหัด สี่จุดสาม นะครับนะผ้ายาวหกเมตรนะครับผ้ายาวหกเมตรเลยนะครับ ตัดเสื้อแบบเดียวกันและขนาดเดียวกันได้สามตัวนะครับ หกเมตรตัดเสื้อได้ทั้งหมดสามตัวนะครับถ้าต้องการตัดเสื้อแบบเดียวกัน และขนาดเดียวกันยี่สิบห้าตัว ต้องใช้นะครับนะต้องซื้อผ้ากี่เม็ดนะครับนะที่จริงแล้วต้องบอกว่าต้องใช้ผ้าทั้งหมดกี่เม็ดนะครับต้องซื้อผ้ากี่เม็ดอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูว่าผ้ายาวหกเม็ดได้ทั้งหมดสามตัวเราต้องการแค่หนึ่งตัวจะได้ทั้งหมดกี่เม็ดนะครับเสื้อหนึ่งตัวจะได้เท่ากับ หกหารด้วยสามก็คือได้สองตัวนะครับนะ อ่าพูดง่ายๆก็คือ เสื้อหนึ่งตัวนะครับเสื้อหนึ่งตัวได้ ใช้ทั้งหมดสองเม็ดนะครับอ่าใช้ทั้งหมดสองเม็ดกูเขียนผิดนะครับ ตรงนี้นะแก้ไขนะครับ ได้ทั้งหมดสองเม็ดนะครับ ดังนั้นเสื้อยี่สิบห้าตัวนะครับ จะใช้ผ้าทั้งหมดกี่เม็ดเขาถามเป็นเม็ดดังนั้นจากอ่ายี่สิบห้าตัวนะครับเราได้มาแล้วว่าเราได้ทั้งหมดสองเม็ดดังนั้นก็เอายี่สิบห้าเนี่ยไปหารด้วยสองนะครับก็จะได้เท่ากับ สิบสองจุดห้า เม็ดนะครับ สิบสองจุดห้า เม็ดนะครับอ่านักเรียนคงตั้งหารเป็นนะครับอ่าเวลาเราหารใช้หารยาวดีที่สุดนะครับก็คือยี่สิบห้านะครับหารด้วยนะครับ สองนะครับสอง หนึ่งเป็น สองนะครับเหลือศูนย์ชักห้าลงมานะครับอ่าชักห้าลงมา สอง ห้านะครับ สองอะไรห้ามีไหมไม่มีนะครับมีแต่สอง สองเป็นสี่นะครับเราได้แล้วนะครับเหลือเศษอะไรครับเศษหนึ่งนะครับถ้าจะหารต่อต้องใส่จุดและเติมศูนย์นะครับเรียนไปแล้วนะครับพอห้า สอง ห้าเป็นสิบนะครับได้เท่ากับห้านะครับ อ่า ดังนั้นนะครับ ข้อนี้ตอบ สิบสอง นะครับจุดห้าเมตรนะครับ ถูกไหมนักเรียนทำถูกไหมก็ไปทดสอบดูนะครับก็ไปลองดูที่บ้านนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ห้านะครับ น้ำดื่มสิบสองขวดนะครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ สิบสองขวดนะครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถ้าซื้อน้ำดื่มแปดขวดต้องจ่ายเงินกี่บาทนะครับ อ่า ข้อนี้นะครับถ้าเราอ่านโจทย์ดีๆนะครับ เราเราจะเห็นความสับสนนิดนึงก็คือเขาซื้อทั้งหมดสิบสองขวดในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับถ้าซื้อน้ำดื่มแปดขวดต้องจ่ายเงินกี่บาทนะครับ อ่า อ่ะคราวนี้ครับเรามาดูนะครับ เราต้องการอันดับแรกคือต้องการหาน้ำดื่มหนึ่งขวดนะครับน้ำดื่มหนึ่งขวดราคาหนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยสิบสองนะครับเท่ากับสิบสี่บาทแสดงว่าน้ำดื่มหนึ่งขวดราคาสิบสี่บาทนะครับถ้าซื้อน้ำดื่มแปดขวดราคาเท่าไหร่ก็คือเอาสิบสี่นะครับคูณด้วยแปดนะครับได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับ นะหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดในแบบฝึกหัด สี่จุดสาม นะครับนะใน dltv นะครับให้นักเรียนไปทำนะครับ นะเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ให้มาถามนะครับ